รู้แล้วบอกต่อนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 7 นะครับกับ 11 นะแต่วันนี้เดี๋ยวมาจริงๆ 7 กับ 11 เนี่ยไม่ต่างกันหรอกนะครับเงื่อนไขต่างๆไม่ต่างกันนะครับเดี๋ยววันนี้มาคุยกันที่เงินฝากพิเศษนะครับ 7 กันก่อนดอกเบี้ย 0.4 สตางค์นะครับต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยหรือเทียบเท่าเงินฝากประจำ 0.47% ต่อปีนะครับ แต่ต้องย้ำก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเงินฝากแบบ 7 เดือนเท่านั้นนะครับ 7 เดือนปกติถ้าเป็นดอกเบี้ยนะครับแบบ ฝากทั่วไปนะครับแบบออมทรัพย์ทั่วไป 1 ปีนะครับดอกเบี้ยประมาณ50 ตังค์แต่เนี้ย ครึ่งปีนะครับประมาณครึ่งปี 7 เดือนเนี่ยครึ่งปีดอกเบี้ย 0.4% ต่อปีเนี่ยถึงบอกว่าดอกเบี้ยสูงนะครับและไม่เสียภาษีอีกด้วยนะมันเหมาะสำหรับคนที่ ระยะสั้นนะครับเพราะว่า 7 เดือนเนี่ยถือว่าระยะสั้นนะครับถือว่ามันแป๊บๆเดียวนะครับมันเหมาะกับคน ที่เก็บเอาไว้เตรียมจะไปทำธุรกิจไปทำอะไรในระยะเวลาอันสั้นนะ จุดเด่นนะครับเก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไปนะครับเพื่อผลตอบแทนเพื่อเป็นหลักประกันหรือเงินสำรองในอนาคตนะครับหรืออาจจะเป็นเงินลงทุนนะได้ให้คุณได้ควบคุมเงินได้มากขึ้นนะครับอุ่นใจยิ่งกว่าเดิมกับบริการเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ที่คุณยังคงเก็บออมและใช้จ่ายได้เมื่อคุณต้องการพร้อมยังได้รับผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจ เก็บเงินไว้ใช้จ่ายทั่วไป ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทถอนเท่าใดก็ได้คำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันจากยอดเงินฝาก ดี คำนวณเป็นรายวันดีมากนะครับระยะเวลาการฝากนะครับเดือนนี้เลยนะ ตั้งแต่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2565 นะครับถอนเท่าไหร่ก็ได้อัตราดอกเบี้ย 0.4% ต่อปี คุณสมบัตินะครับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 7 ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ 10,000 บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากต่อราย เมื่อฝากครบ 7 เดือนนับตั้งแต่วันฝากธนาคารจะโอนยอดเงินฝากและดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับที่ฝากแจ้งเอาไว้ ใช้สมุดเงินฝาก ประเภทเผื่อเรียกพิเศษ 7 นะครับเล่มเดิมมาฝากเพิ่มได้นะ เสมอนะครับใช้เล่มเดิมเนี่ยแหละมาฝากเพิ่มได้ นะ นี่คือข้อดีนะครับเรียกว่า ฝาก นะครับขั้นต่ำเปิดบัญชีขั้นต่ำแค่ 10,000 บาทแล้วก็ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับแต่ถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับดอกเบี้ยนับเป็นรายวันนะครับคิดเป็นรายวัน อัตราดอกเบี้ยบุคคลธรรมดาได้ร้อยละ 0.4% ต่อปีนะครับนิติบุคคลไม่แสวงหากำไรร้อยละ 0.4% ต่อปีนิติบุคคลทั่วไปร้อยละ 0.3% ต่อปีส่วนราชการร้อยละ 0.3 ต่อปีรัฐวิสาหกิจและองค์การของรัฐร้อยละ 0.3 ต่อปีสถาบันทางการเงินร้อยละ 0.3 ต่อปีสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์การเกษตรร้อยละ 0.3 ต่อปี นะครับคำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันจากยอดเงินฝากลงรับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากโดยโอนเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ระยะเวลาการฝากนะครับตั้งแต่1มิถุนายนถึง30มิถุนายน2565นะครับนี่ก็จะครึ่งเดือนแล้วเพราะฉะนั้นใครยังไม่ลองฝากนะครับไปฝากกันได้ เงื่อนไขการถอนเงินเท่าใดก็ได้นะครับถอนหรือปิดบัญชีก่อนครบ ระยะเวลาการฝากนับตั้งแต่วันที่ฝาก นะครับจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากประเภทเผื่อเรียกตามที่ธนาคารกำหนดณวันที่ถอนนะครับ ส่วนภาษีหักที่จ่ายนะครับบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณที่จ่ายนี่คือข้อดีเป็นอย่างมากนะครับ นิติบุคคลหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับเมื่อครบระยะเวลาการฝากจะโอนดอกเบี้ยและ ยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้แจ้งเอาไว้ นะครับ นี่นะ นี่สำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแบบ7เดือน นะครับ7เดือน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูด เงินฝากพิเศษ11เดือนกันบ้างนะครับแต่ก็หลักๆก็มันจะประมาณ เหมือนกันแหละนะครับเหมือนกัน มันเหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้อยากฝากระยะยาวนะครับอยากจะลองฝากดูแล้วก็อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นเงินเย็นที่ไม่ได้ ใช้ทำอะไรนะครับก็ลองมาฝากแล้วเดี๋ยวพอครบกำหนดเขาโอนให้นะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ฝากเงินประเภทนี้ ประจำอยู่นะครับ8เดือนบ้าง12เดือนบ้างอย่างเงี้ยนะครับเป็นเงินพิเศษ นะครับหรือ4เดือนก็เคยฝากมาแล้วนะของออมสินเคยจัด แคมเปญแบบ4เดือนนะครับดอกเบี้ยสูงพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งข้อดีของมันคือ เมื่อระยะสั้นน่ะเรายังไม่มีโครงการที่จะนำเงินไปใช้ในด้านอื่นๆ หรือไปใช้ทำอะไรที่มันพัฒนาต่อยอดคือยังไม่มีไอเดียอะไรเงี้ยว่างั้น นะครับ เพราะนั้นการปล่อยเงินให้มาอยู่ในบัญชี ออมทรัพย์แบบทั่วไปนะครับมันก็ได้ดอกเบี้ย ไม่กี่สตางค์ นะครับแต่ถ้าอยู่ในรูปแบบของเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับที่ออกมาแต่ละแคมเปญ เราอาจจะฝาก 7 เดือน แต่เข้าใจไหมว่ามันเทียบเท่านะครับ เทียบเท่าแบบฝากประจำนะครับแบบ 0.47% ต่อปีเลยในขณะที่เราฝากแค่ 7 เดือนนะครับแล้วถ้าเทียบกับ ตัวเงินฝากทั่วๆไปนะครับดอกเบี้ยเยอะกว่าแน่นอนแต่อาจจะไม่ได้เยอะถึงขั้นแบบ สูงมากขนาดนั้นนะ แต่ถ้าพูดโดยรวมเนี่ยมันก็สูงกว่า นะครับพูดโดยรวมก็สูงกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ เหมาะกับคน มีเงินก้อนแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรก็ลองวางจัดสรรนะครับเงิน บางส่วนมาวางดูนะครับ การออมเงินเป็นหนึ่งในพื้นฐานของการต่อยอดนะครับไปสู่การทำธุรกิจนะครับการต่อยอดไปสู่การลงทุนประเภทอื่นๆที่ใช้เงินลงทุน ไม่ว่าจะเป็นกองทุน หุ้น นะครับ เพราะว่าเงินฝาก อย่างน้อยๆเนี่ยมันไม่หายไปไหนนะครับเงินฝากมันไม่หายไปไหน แต่ถ้าเราไป บุ่มบามในส่วนของการลงทุนเลยโดยที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจ ขาดทุนมามันก็จะ อาจจะ มีปัญหาได้นะครับเพราะนั้นก็จัดสรรเงินให้ดีนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับเราจะเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเงินฝากนะครับอสังหาริมทรัพย์ เรื่องนายหน้าต่างๆนะครับเอามาเล่าสู่กันฟัง เป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นประโยชน์กับทุกท่าน คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ